Can I Cook เจ้ากุ๊กตัวน้อย
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
Good morning ค่ะเด็ก
Good morning ครับ
ก็ไม่ได้ค่ะพี่ดิว
ๆค่ะ มากันแต่เช้าเลยวันนี้ พี่ดิวยังกินผักสลัดอยู่เลยเนี่ย มีใครอยากช่วยพี่ดิวกินไหมคะ อ๋อ อ้าว เจ้าสัวลองชิมไหมครับ อ้าว เป็นไงบ้างคะเด็กๆ รสชาติของผักสลัดของพี่ดิว
อร่อยค่ะ
แล้วมันมีรสชาติยังไงบ้างอะเค็ม
ขมขมหวานหวานค่ะ
มีขมๆ แล้วก็มีหวานๆ อย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่ามันเป็นผักสลัด มันมีคุณค่าทางสารอาหารด้วยนะ และที่สำคัญมันก็เป็นผักสลัดที่พี่ดิวปลูกเองด้วยแหละ
เหรอคะพี่ดิว
ใช่ค่ะ ใครรู้บ้างไหมนะว่ามันปลูกได้ยังไงบ้าง ปลูกในน้ำ
ต้นน้ำ
รดน้ำ แล้วเขาจะปลูกอยู่ในน้ำหรือในดิน
ดินค่ะ
แล้วเจ้าสัวล่ะครับ ผักสลัดของพี่ดิวในวันนี้ เจ้าสัวว่ามันปลูกในน้ำหรือในดิน
ได้ดินครับ
ผักสลัดของพี่ดิวเนี่ย นอกจากจะปลูกดินได้แล้ว ปลูกในกระถาง แล้วก็เอาไว้บนตึกก็ได้นะคะ พอเขาโตเราก็เก็บมาทำอาหารกับคุณพ่อคุณแม่ได้ด้วย และยังเป็นผักที่เราปลอดสารพิษ แล้วก็ทำให้เราประหยัดเงินด้วย
และช่วยลดโลกร้อนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ ทั้งลดโลกร้อนด้วย แล้วก็
ประหยัดเง
ประหิยัดเงินการอยู่อย่างพอเพียงนะคะ
น
เหมือนอย่างนี้ไงที่พี่ดิวกำลังดูอยู่เนี่ย
ไหน
นี่ไงเป็นภาพผัก ที่เขาปลูกกันเอ้ง
โอ
น่าทานไหม
น่าทาน
นี่อ่ะ ดูใกล้ๆ อันนี้เป็นตอนที่เขายังเล็กๆอยู่
เพื่อนๆรู้หรือไม่ว่าเราสามารถปลูกผักได้โดยไม่ต้องใช้ดิน แต่ใช้วิธีเลียนแบบการปลูกบนดิน ด้วยการใช้น้ำแทน โอ้โห มหัศจรรย์จริงๆนะครับ ผักไฮโดรโปนิกจะสามารถเจริญเติบโตได้ โดยอาศัยธาตุอาหารที่ละลายลงในน้ำและดูดซับเข้าไปผ่านทางราก ทำให้พืชได้รับทั้งอาหารและอากาศในการหายใจครับ การปลูกผักด้วยวิธีไฮโดรโปนิกยังช่วยประหยัดพื้นที่ด้วยนะครับ
เด็กๆเห็นอย่างนี้แล้วอยากปลูกผักกับพี่ดิวไหมคะ
อยากค่ะ
ได้ภารกิจเราในวันนี้เดี๋ยวเราจะไปปลูกผักกัน เดี๋ยวขอเวลาพี่ดิวเตรียมตัวนิดนึง แล้วเดี๋ยวเรากลับมา เราไปตะลุยแปลงผักกันเลยนะคะ
ค่ะ
ไปเลย เย้
ช่วง Can I Do
เข้าสู่ในช่วงปฏิบัติการของเรากับในช่วง Can I Do คราวนี้นะคะ
Can I do?
ก็มาอยู่กับแปลงผักของพี่ดิวแล้ว ก่อนที่เราจะปลูกผักเนี่ย เราจะต้องมาเลือกเมล็ดพันธุ์ผักกันก่อน พี่ดิวมีผักมาให้เลือก3ชนิด ให้น้องๆเลือกกันคนละชนิด จะมีผักสลัด
วิ
ผักกาดขาว แล้วก็ผักกาดหวาน ใครจะเลือกอะไรกันดีเอ
เดินเลื่อกผักกาดขาวอนุเอาวันนี้
ย ผักกาดขาวอ๋อ ผักสลัด
จะล้มลูก
เมื่อเราได้เมล็ดพันธุ์แล้ว เราจะปลูกได้เราต้องใช้อะไรในการปลูกนะ
น้ำค่ะกับน้ำ
ใช่ดินกับน้ำแต่ก่อนอื่น เราจะต้องตักดิน
ด้วย
ให้เกือบเต็มกระถางก่อนนะ เดี๋ยวพี่ดิวเอาดินให้เด็กๆ เด็กๆรู้ไหมดินที่ใช้ในวันนี้เป็นดินอะไร
ไม่รู้ค่ะ
ดินเหนียว
ดินเหนียวจับแล้วมันเหนียวไหมวันนี้ <laughs> เป็นดินร่วนซุยค่ะ ดินร่วนซุยปลูกผักได้ดี เพราะว่ารากเขาจะชอนไชได้แล้วเขาก็จะเจริญเติบโตได้เร็วด้วย
พี่เดียวเอาไหนอะคะ
เท่านี้พอแล้วค่ะแสนดี ได้ดินแล้ว เดี๋ยวเราพี่จุ๊สุแป๊บนึงนะ
โอเค
ผักแบบอื่นเขาปลูกอย่างนี้หรือเปล่าครับ
ไม่ทุกผักค่ะ แต่ถ้าเป็นผักไฮโดรโปนิกเนี่ยเขาจะปลูกโดยการที่ใช้น้ำแล้วก็สารละลายอาหารทำให้เขาเจริญเติบโตให้เราทานกัน และต้องไม่ใช้ดินด้วย
พี่ดีค่ะทำไมต้องรดน้ำด้วยอะคะ
พอรดน้ำเป็นเหมือนอาหารของต้นไม้เราค่ะ เหมือนผักเรา
ก็เหมือน
เหรอคะ
เหมือนคนเราก็ต้องกินข้าวใช่ไหม
ชีวิตของเรา
ค่ะ
ต่อไปเรามีเมล็ดพันธุ์ผักแล้วใช่ไหม
ใช่
ชูนิ้วหนึ่งนิ้ว
ไอ้ยัย
หมุน รอบตัวด้วย หมุนเสร็จแล้วก็เอานิ้วเราเนี่ยจุ่มลงไปในกระถางให้เป็นรูทุกอันเลย
จุ่มทำไมจิ้มทำไมอ่ะพี่
เพราะเดี๋ยวเราจะได้เอาเมล็ดพันธุ์ใส่ลงไปใน
ใส่ไป
โอ้
รอยนิ้วเรานะคะ เสร็จแล้วเราก็แกะเมล็ดพันธุ์ผักออกมา
เอ้ยแก
แล้วเราก็ใส่ไป 2-3 เม็ดในรูค่ะ
เฮ้อสาม
เด็กๆว่าผักที่ปลูกวันนี้กี่วันเราถึงจะได้ทานเนี่ย
3 วัน
5 วัน
เป็นเดือนเลย
3 วัน 5 วันเป็นเดือน มันมากกว่าเดือนอีกนะคะ เนี่ยอย่างผักพี่ดิวเห็นไหมกว่าจะปลูกได้น่าทานอย่างนี้แล้วพร้อมทานเนี่ยเกือบ40 วันเลยนะ
เหรอคะพี่ดิว
ใช่พี่ดิวดูแลเอาใจใส่เขามาทุกวันเลย
พี่แล้วทำไมพี่ไม่ไปซื้อตลาดอะพี่
ซื้อตลาดกินพี่ก็ไม่ได้มาสอนน้องๆปลูกผักแบบนี้สิใช่ไหม
พี่ดิวก็เลยฝึกปลูกเอง
แล้วตลาด ใช่แล้วตลาดบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเขาใส่ยาฆ่าแมลงหรือเปล่า
เสร็จแล้วก็เอาดินปิด
ใช่เสร็จแล้วเราก็
ไว้ ดินที่เหลือ
เอามือหรือ
มาปิด
พอเสร็จแล้วผักของเราเนี่ยจะโตได้เนี่ยจะต้องมีอาหารให้เขาอาหารก็
ก็คือน้ำ
ใช่ รดน้ำให้เขาเลยให้อาหารเขาเลยค่ะ
รดน้ำเยอะไหมครับ
ไม่ต้องเยอะมากครับแค่ให้ดินเนี่ยมันดูเปียกๆขึ้นก็พอแล้ว เราปลูกเสร็จแล้วเนี่ยเรารดน้ำแล้วเราจะทำยังไงกับถาดผักอันนี้ดีนะ
รอให้มันโต
แต่รอให้โตที่บ้านพี่ดิวคงไม่ได้แล้วล่ะเพราะบ้านพี่ดิวที่เต็มแล้วงั้นพี่ดิวจะให้น้องๆกลับไปปลูกที่บ้านให้พี่ดิวได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เด็กๆสัญญานะว่าถาดผักที่ดิวให้ไปเด็กๆต้องรดน้ำทุกวันและดูแลเขาอย่างดีนะคะ
ครับ
พอโตมาแล้วเราก็เอามาทำอาหารกันพอปลูกไปอาทิตย์นึงแล้วผักหน้าตาจะเป็นยังไงพี่ดิวมีตัวอย่างให้เด็กๆดูด้วยนะเราเข้ามาดูเลย อันนี้
แล้วอันนี้ปลูกกี่วันเหรอครับ
อันนี้ปลูกมาแล้ว1อาทิตย์ครับ เห็นไหมเขาจะมีต้นเล็กๆงอกขึ้นมา เนี่ยค่ะคือผักที่ปลูกมาแล้ว 30-40 วัน โอ้เด็กๆรู้ไหมผักเนี่ยเขาสามารถหายใจได้ด้วยนะ เอ๊ะแต่เขาหายใจได้ทางไหน
ทางใบเหรอคะ
ทางใบเหรอไหนลองฟังเสียงสิ มีไหม มีเหรอผักเนี่ยนอกจากเขาหายใจทางใบแล้วเขาก็คายน้ำด้วยแล้วต้นไม้กินอาหารทางไหน
ทางดินค่ะ
ทางดินก็จะมีรากของเขาเดี๋ยวเรามาดูรากของต้นไม้กันเด็กๆไหนช่วยพี่ดิวยกขึ้นเบาๆสิแอบดูรากเขาสิเป็นยังไง โอ้ เนี่ยแหละค่ะรากตัวเนี้ยนะ เป็นตัวที่คอยกินอาหารให้ต้นไม้ให้หรือผักของเราเนี่ยแข็งแรงแล้วก็ทำให้เราได้กินกัน เราลองเอาผักเนี่ยไปทำอาหารกันดีไหมคะ
ดีค่ะ
เอ๊ะแต่เจ้าสัวไม่ชอบทานผักเจ้าสัวชอบทานอะไรนะครับ
หมูกรอบ
หมูกรอบแต่หมูกรอบคงทานกับผักสลัดพี่ดิวไม่อร่อย งั้นเราไปทำสเต็กหมูกันดีไหมครับ
ดีครับดีค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปเก็บผักสลัดกันเอาไปทานคู่กับสเต็กหมูนะคะเด็กๆช่วยพี่ถือหน่อย
ค่ะ จับให้จับ
เราเก็บผักได้แล้วแต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปทำกับอาหารกันเนี่ยเราปลูกผักกันมาใช่ไหม
ใช่ครับ
มือเราเลอะกันทุกคนเลยเดี๋ยวเราไปล้างมือทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ล้างผักให้สะอาดด้วยนะคะแล้วเราก็กลับมาพบกันในช่วงของ
Can I Cook
เจ้ากุ๊กตัวน้อย
Can I Cook เจ้ากุ๊กตัวน้อย กิ่งก้านใบจากใบก้านกิ่งฝนตกลงแรงจริงๆฝนตกลงแรงจริงๆ
ชะชะ
ใบ
เด็กๆร้องเพลงกันได้อย่างนี้แสดงว่าเตรียมพร้อมที่จะเข้าสู่ในช่วงของ
Can I Cook เจ้ากุ๊กตัวน้อ
กุ๊กตัว น้อ ย
ย
ล่ะวันนี้เราทำเมนูอะไรนะพี่ดิวลืมแล้ว
สเต็กหมู
กับสลัดผักใช่ไหม เด็กๆใครเคยกินสเต็กมั่งยกมือขึ้นอ๋อเขากินคู่กับอะไรมั่งนอกจากสลัด
เฟรนช์ฟราย ขนมปัง
อ๋อเฟรนช์ฟรายขนมปัง แสดงว่าเฟรนช์ฟรายขนมปังเนี่ยกินบ่อยแล้วใช่ไหม
ค่ะ
แล้ววันนี้พี่ดิวจะทำมันบดให้กินคู่กับสเต็กหมูดีไหมคะ
ดีค่ะ
แต่ก่อนอื่นเรามาดูส่วนผสมของมันบดเราก่อนดีไหม
ค่ะ
ส่วนผสมมันบด มันฝรั่ง พริกไทยป่น เกลือ เนยจืด นมจืด ลูกจันเทศป่น